วันนี้หล่อวันนี้สวย ชาติหน้าหล่อชาติหน้าสวยนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการหล่อ องค์พระประธานไว้ให้ลูกให้หลานได้กราบไหว้บูชา ก็ขออภัยนะครับรถที่ ได้ ให้ บริการในเรื่องของการ จัดสถานที่นะครับเนาะรถที่อยู่ข้างในก็ที่จะมีธุระหรือจะไป ในเรื่องของธุระต่างๆนะครับออกไม่ได้ก็ขอความกรุณาท่านนิดนึงนะครับล้วนแล้วแต่เป็นผู้ใจเป็นบุญของร่วมกันทั้งนั้นนะครับที่มาร่วมงานบ้านเรา นะครับ ก็ คงจะเข้าสู่พิธีการทานการกุศลหรือสักการะนะครับแล้วก็ขอขอบคุณให้ท่านของทางพิธีการนะครับ
โรงทานข้าวเหนียวปิ้งนะคะ อันนี้โรงทานก๋วยเตี๋ยว อันนี้โรงทานก๋วยเตี๋ยว โรงทานขนมจีน
ขอทางด้วยนะครับเด้อขอทาง
เจ้าภาพคนสวย
ถ่ายรูปแล้ว เอาแล้วน้องมาเอาวุ้นติลูกไปจับมาเด้อวุ้นนะ
โมทนาบุญด้วยนะคะ ไปละ อะไรต่อแถวค่ะต่อแถวค่ะ
เอาหลีกทางนะครับ
ต่อแถวค่ะ
มีลิ้นจี่มะพร้าวปนกันอยู่นะ
กระเพาะปลา ไก่ทอด โมทนาบุญด้วยนะคะ